สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นุ้ยจะมาตอบคำถามนะคะ ของพัสดุเก็บเงินปลายทางค่ะ ว่าถ้าเราขายสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางกับลูกค้าแล้วเราคนที่เป็นเจ้าของคนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าเราจะได้รับเงินยังไง เวลาที่ไปรษณีย์ส่งสินค้าให้ลูกค้าของเราแล้วใช่ไหมคะไปรษณีย์จะเก็บเงินกับลูกค้า แล้วจะส่งเป็นธนาณัติกลับมาให้เราตามที่อยู่ที่เรากรอกไว้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็วารุณีสินทองน้อย บ้านเลขที่ 94 หมู่ที่ 17 ตำบลเมืองเดชใช่ไหมคะอำเภอเดชอุดมก็มาตามที่อยู่ที่เราให้ไว้เลย พอเปิดออกมาข้างในก็จะเป็นธนาณัติจำนวนเงิน ที่เรา ได้ขายสินค้าให้ลูกค้านะคะ อย่างนี้ก็ 2,449 บาทใช่ไหมคะ ที่นุ้ยจะเอาไปขึ้นเงิน ส่วนเวลาจะไปขึ้นเงินทำยังไงก็เอาใบธนาณัติเจ้าหนี้เลยค่ะ ไปพร้อมกับบัตรประชาชนของเรายื่นที่เคาน์เตอร์ แล้วก็รอรับเงินกลับมาได้เลย เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเลยสำหรับพัสดุเก็บเงินปลายทาง ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามหรือปุ่ม Subscribe แดงๆ ด้านล่างซ้ายมือด้วยนะคะ วิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ บุญรักษาค่ะ